กิน จุกจุกก็ปิดพี่เคยดูว่า
นมหิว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 นม ลูกอ่อนหิวนม
จับไปจับไป เออ วันนี้กินจะเป็นกล่องอ่ะ จับไปจับไป น่ารักอ่ะ กินนมน่ารักอ่ะ เด็ก เด็กน้อย กดไม่ทันยิ่งดูดเนี่ยเนี่ย จับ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  <laughs> นี่กัน นี่กัน
พี่บ่าวพี่บ่าวหิวนมมาลูก หิวนมมาครับ โอ้งาน
อินละ
งานการไม่ต้องทำงานการไม่ต้องทำพี่บ่าว
มันจะกินนมมันวิ่งหาป้าเลย